หมู่บ้านเล็กๆของชาวตากาล็อก ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำสีเขียวมรกตอันเงียบสงบ ล้อมรอบด้วยป่ากงกลางหนาทึบที่หยั่งรากลึกในผืนน้ำ และทุ่งนาข้าวอันกว้างใหญ่ที่เคยเขียวขจี แต่บัดนี้กลับเริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลซีด แสงอาทิตย์ยามรุ่งอรุณสาดส่องกระทบผิวน้ำระยิบระยับ เด็กๆตัวเล็กๆ วิ่งเล่นหัวเราะคิกคักตามวิถีชีวิตประจำวันของพวกเขา แม้จะมีร่องรอยของความกังวลฉายอยู่บนใบหน้าของผู้ใหญ่ บ้านเรือนไม้ไผ่ปลูกเรียงรายอย่างเรียบง่าย ท่ามกลางกลิ่นอายของป่าและแม่น้ำที่เคยหอมสดชื่น แต่บัดนี้กลับเจือด้วยกลิ่นดินแห้งผาก ลีลา สิบขวบ เด็กสาวตากะล็อกตาคม ผมยาวสลวยสีดำขลับ ที่มักจะถูกถักเปียอย่างเรียบร้อย ใบหน้าของเธอเคยเปื้อนยิ้มอยู่เสมอ แต่บัดนี้รอยยิ้มนั้นกลับซ่อนความเศร้าของเธอไว้ เธอแตกต่างจากเด็กคนอื่นตรงที่มักจะสวมสร้อยคอหอยเบี้ยสีขาวนวลรูปทรงแปลกตาที่แม่ของเธอให้ไว้ สร้อยคอที่ระลึกถึงผู้ที่เป็นที่รัก ซึ่งเพิ่งเสียชีวิตไปไม่นาน โดยโรคร้ายที่ไม่มีใครรักษาได้ ทิ้งไว้เพียงความโศกเศร้าและความรู้สึกโดดเดี่ยวในใจของเด็กหญิง ลากัน พ่อของลีลา ชายวัยกลางคน ร่างกายกำยำบึกบึนที่ผ่านงานหนักมาตลอดชีวิต ดวงตาของเขาที่เคยเต็มไปด้วยความหวัง บัดนี้กลับฉายแววความกังวลและความเหนื่อยล้า เขากำลังพยายามซ่อมแซมแหจับปลาที่ชำรุดทรุดโทรมอย่างช้าๆ มือหยาบกร้านของเขาสัมผัสได้ถึงความแห้งแล้งที่คลืบคลานเข้าสู่ชีวิตของพวกเขา ลากันเป็นหัวหน้าครอบครัวที่แบกรับภาระหนักอึ้ง เขาสังเกตเห็นว่าช่วงนี้พืชผลในนาข้าวเริ่มเหี่ยวเฉา ใบเปลี่ยนเป็นสีเหลืองและร่วงหล่น ปลาในแม่น้ำก็น้อยลงเรื่อยๆ จนแทบจะไม่มีให้จับได้เลย แม้ว่าตอนนี้จะเป็นช่วงฤดูฝน แต่ฝนกลับทิ้งช่วงไปหลายวันแล้ว และไม่มีทีท่าว่าจะตกลงมาเลย ลากันมองท้องฟ้าที่ปลอดโปร่ง ไร้เมฆฝน ดวงตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวังและความไม่เข้าใจ เขากัดริมฝีปากแน่นก่อนจะพึมพำกับตัวเองเบาๆ เสียงนั้นแผ่วเบาราวกับลมกระซิบ บาธาลา ท่านทอดทิ้งพวกเราแล้วหรือ คำพูดนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความเชื่อที่กำลังสั่นคลอน ลีลาได้ยินคำพูดของพ่อ แม้เสียงแผ่วเบา แต่ก็กระทบใจเธออย่างจัง เธอเดินเข้าไปหาลากันช้าๆ สร้อยคอหอยเบี้ยของเธอกระพริบแสงสีฟ้าอ่อนๆเล็กน้อย เมื่อสัมผัสกับแสงแดดยามเช้าที่ส่องลงมา ราวกับมันกำลังตอบสนองต่อความสิ้นหวังของพ่อเธอ
ภายในกระท่อมไม้ไผ่เล็กๆ ที่เคยอบอุ่นและเปี่ยมด้วยชีวิตชีวา บัดนี้กลับมีบรรยากาศที่อึมครึมและเงียบงัน มาลัยดอกไม้และสมุนไพรแห้ง ถูกแขวนไว้ตามผนัง กลิ่นหอมจางๆของพวกมันไม่สามารถกลบความรู้สึกหดหู่ที่ปกคลุมอยู่ได้ อายุบา ป้าของลีลา หญิงชราผู้คงแก่เรียนและยึดมั่นในประเพณีโบราณ ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งกาลเวลา แต่ดวงตาของเธอยังคงเปี่ยมไปด้วยความศรัทธาและความมุ่งมั่น เธอค่อยๆจัดเตรียมพิธีเซ่นไหว้บาธาลาอย่างพิถีพิถัน ด้วยความหวังว่าพิธีนี้จะช่วยนำพาฝนกลับมา และพืชผลจะฟื้นตัวขึ้นอีกครั้ง บนแท่นบูชาชั่วคราวที่ทำจากไม้ไผ่สาน มีเครื่องเซ่นไหว้มากมายที่จัดวางอย่างสวยงาม ทั้งผลไม้สีสันสดใส ข้าวสารที่เก็บเกี่ยวมาด้วยความยากลำบาก และที่สำคัญที่สุดคือ ไข่เป็ดหลายฟอง อายุบาหยิบไข่เป็ดฟองหนึ่งขึ้นมาอย่างระมัดระวัง มันเป็นไข่ที่ใหญ่กว่าปกติเล็กน้อย ผิวเปลือกมีลวดลายคล้ายรากไม้เล็กๆที่มองเห็นได้จางๆราวกับว่ามีชีวิตอยู่ภายใน เธออธิบายให้ลีลาฟังด้วยน้ำเสียงจริงจัง แต่แฝงด้วยความอ่อนโยน นี่คือไข่ชีวิตจ้ะหลาน ไข่ที่จะได้รับพรจากบาธาลา เทพเจ้าสูงสุดของเรา หากเราเซ่นไหว้ท่านอย่างถูกต้อง ท่านจะประทานพรให้เรามีชีวิตที่ยืนยาว ปกป้องเราจากโรคภัย และปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายไปจากหมู่บ้านของเรา ลีลามองไข่ด้วยความสงสัยและความทึ่ง เธอไม่เคยเห็นไข่แบบนี้มาก่อนเลยในชีวิต อายุบาเล่าตำนานเก่าแก่ที่สืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่นให้ฟังว่า ในสมัยโบราณ ผู้คนเคยบริโภคไข่ชีวิตเหล่านี้ เพื่อรับพลังวิเศษจากบาธาลา พลังที่ทำให้ร่างกายแข็งแกร่ง จิตใจกล้าหาญ และมีอายุยืนยาว แต่หลังจากเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงเมื่อหลายร้อยปีก่อน ที่ผู้คนบริโภคไข่ชีวิตมากเกินไปจนเกิดผลข้างเคียงที่ไม่คาดคิด ทำให้ไข่ชีวิตกลายเป็นเพียงเครื่องเซ่นไหว้เท่านั้น ไม่มีการนำมาบริโภคอีก ด้วยความเคารพต่อคำเตือนจากบรรพบุรุษ ทันใดนั้น ลากันก็เดินเข้ามาในกระท่อม ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความหงุดหงิดและความไม่เชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติ เขากวาดสายตามองเครื่องเซ่นไหว้ด้วยความรำคาญ อายุบามองหลานชายด้วยแววตาตำหนิและเสียใจในเวลาเดียวกัน ลากันถอนหายใจอย่างแรง เขาไม่สามารถเข้าใจความศรัทธาอันแรงกล้าของป้าได้อีกต่อไปแล้ว เมื่อความจริงอันโหดร้ายกำลังคุกคามชีวิตของพวกเขา
พิธีเซ่นไหว้บาธาลาเริ่มขึ้นในยามค่ำคืนอันเงียบสงัด ชาวบ้านมารวมตัวกันที่แท่นบูชาเก่าแก่ที่ตั้งอยู่กลางป่าลึก ทุกคนต่างจุดเทียนและพึมพำบทสวดอ้อนวอนอย่างเคร่งขรึม แสงจันทร์สีเงินสาดส่องลงมาต้องแท่นบูชาที่ประดับประดาด้วยดอกไม้พื้นเมืองหลากสีสัน และเครื่องเซ่นไหว้มากมาย สร้างบรรยากาศที่ศักดิ์สิทธิ์และน่าขนลุกไปพร้อมกัน เสียงอายุบาร่ายมนต์ด้วยภาษาตากาล็อกโบราณดังขึ้น ก้องกังวานไปทั่วบริเวณ ลาการมองพิธีด้วยสายตาว่างเปล่าและไร้ความหวัง เขาไม่มีความหวังเหลืออยู่แล้วจริงๆ ขณะที่อายุบากำลังบรรจงวางไข่ชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ลงบนแท่นบูชาอย่างช้าๆ ทันใดนั้นก็มีเงาดำขนาดใหญ่พุ่งลงมาจากฟากฟ้าอย่างรวดเร็วและเงียบเชียบราวกับพายุที่มองไม่เห็น มันคือ ปีศาจกินวิญญาณ สัตว์ร้ายรูปร่างคล้ายค้างคาวขนาดมหึมา ที่มีดวงตาสีแดงฉานน่ากลัวเปล่งประกายในความมืด ปีกสีดำขนาดใหญ่ของมันกระพืออย่างรุนแรง สร้างลมกระโชกแรง กลิ่นเหม็นเน่าของความตายและพลังงานด้านลบคละคลุ้งไปทั่ว ปีศาจกินวิญญาณบินโฉบเข้ามาอย่างรวดเร็วราวสายฟ้าแลบ คว้าเอาไข่ชีวิตบนแท่นบูชาไปอย่างรวดเร็วต่อหน้าต่อตาชาวบ้าน
ความสิ้นหวังปกคลุมไปทั่วทั้งหมู่บ้าน เช้าวันรุ่งขึ้น อากาศหนักอึ้งไปด้วยความโศกเศร้า ทุกคนต่างนั่งซึมเศร้า ไม่มีเสียงหัวเราะของเด็กๆอีกต่อไป ลากันนั่งเหม่อลอยอยู่มุมห้อง ดวงตาเหม่อมองออกไปนอกหน้าต่างอย่างไร้จุดหมาย ไม่ยอมพูดจากับใคร ราวกับวิญญาณได้ออกจากร่างไปแล้ว อายุบาพยายามปลอบโยนชาวบ้านด้วยถ้อยคำแห่งความศรัทธา แต่ก็ดูเหมือนจะไร้ประโยชน์ น้ำเสียงของเธอเองก็แผ่วเบา และเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ลีลานั่งอยู่ข้างพ่อของเธอ เธอสัมผัสได้ถึงความสิ้นหวังที่แผ่ซ่านไปทั่วหมู่บ้าน ความรู้สึกเจ็บปวดที่เคยมีจากการสูญเสียแม่กลับมาอีกครั้ง เธอเงยหน้าขึ้นมองสร้อยคอหอยเบี้ยของเธอที่สวมอยู่ มันกระพริบแสงสีฟ้าอ่อนๆ ถี่ขึ้นกว่าปกติ ราวกับกำลังสื่อสารบางอย่างกับเธอ เมื่อเธอสัมผัสสร้อยคอ แสงสีฟ้าอ่อนๆก็พุ่งออกมาจากหอยเบี้ยอย่างชัดเจน และพุ่งตรงไปยังแผนที่เก่าแก่ที่แขวนอยู่บนผนัง เป็นแผนที่ป่าโบราณที่แสดงเส้นทางไปยังดินแดนต้องห้าม ซึ่งเป็นที่อยู่ของเหล่าปีศาจในตำนาน ที่เล่าขานกันว่าเป็นถิ่นของสัตว์ร้ายและพลังงานชั่วร้าย
ลีลาจำได้ว่าแม่เคยเล่าให้ฟังว่าสร้อยคอเส้นนี้เป็นของบรรพบุรุษผู้กล้าหาญที่เคยใช้มันนำทางไปสู่การค้นพบพลังแห่งบาธาลา พลังที่สามารถเปลี่ยนแปลงโชคชะตาได้ ลีลาตัดสินใจทันที เธอจะต้องตามไข่ชีวิตกลับคืนมาให้ได้ ความมุ่งมั่นอันแรงกล้า จุดประกายขึ้นในดวงตาของเธอ แม้จะรู้สึกกลัวอยู่ลึกๆ แต่ความรักที่มีต่อพ่อ ป้าและชาวบ้านก็มีมากกว่า ลากันและอายุบาตกใจเมื่อได้ยินคำพูดของลีลา พวกเขารีบหันมามองลูกสาวด้วยความไม่เชื่อ แต่ลีลาไม่ฟังคำเตือนของใครทั้งสิ้น เธอไม่ได้มองว่ามันเป็นการไม่เชื่อฟัง แต่เป็นการทำในสิ่งที่ถูกที่สุดในเวลานั้น เธอวิ่งออกจากกระท่อม มุ่งหน้าเข้าสู่ป่าต้องห้ามตามเส้นทางที่สร้อยคอหอยเบี้ยนำทางไป อย่างรวดเร็ว โดยไม่หันกลับมามองแม้แต่น้อย
ลีลาวิ่งเข้าสู่ป่าต้องห้ามอย่างไม่คิดชีวิต ป่าแห่งนี้แตกต่างจากป่าทั่วไปที่เธอเคยวิ่งเล่นเมื่อวัยเด็ก ต้นไม้สูงใหญ่ ปกคลุมด้วยเถาวัลย์หนาทึบที่หย่อนลงมาจากกิ่งก้าน ราวกับหนวดปลาหมึก แสงแดดส่องลอดลงมาได้เพียงเล็กน้อย ทำให้บรรยากาศมืดสลัวและวังเวงตลอดเวลา กลิ่นอับชื้นของดินและพืชเน่าเปื่อยคละคลุ้งในอากาศ เสียงสัตว์ป่าเงียบเชียบผิดปกติ มีเพียงเสียงลมหวีดหวิวที่พัดผ่านยอดไม้ ราวกับเสียงเตือนของวิญญาณผู้พิทักษ์ป่า ลีลาเดินตามแสงสีฟ้าอ่อนๆ ที่เปล่งประกายจากสร้อยคอหอยเบี้ยไปเรื่อยๆ หัวใจของเธอเต้นรัวด้วยความตื่นเต้นและหวาดกลัว แต่ก็มีความมุ่งมั่นที่จะไม่ยอมแพ้ จนกระทั่งเธอมาถึงบริเวณหนึ่ง ที่ต้นไม้ดูแปลกตา มันเป็นต้นไม้ขนาดมหึมาที่กำลังเหี่ยวเฉา ใบเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเข้ม และร่วงหล่นลงสู่พื้นดินอย่างช้าๆ เธอพบกับวิญญาณแห่งป่าสองตน รูปร่างคล้ายมนุษย์ที่ทำจากใบไม้ และดอกไม้ที่กำลังจะร่วงโรย พวกเขาคืออันตู วิญญาณแห่งต้นไม้ที่แข็งแกร่ง ร่างกายสูงใหญ่ทำจากกิ่งไม้ที่บิดเบี้ยว และดีวาตา วิญญาณแห่งน้ำที่อ่อนโยน ร่างกายโปร่งแสงคล้ายสายน้ำ วิญญาณทั้งสองดูเศร้าหมองและเหนื่อยล้า อันตูกำลังใช้พลังของเขาพยุงต้นไม้ใหญ่ที่กำลังเหี่ยวเฉา พลังสีเขียวจางๆ ออกมาจากมือของเขา แต่ดูเหมือนจะไร้ประโยชน์ ดีวาตาพยายามร่ายมนต์เรียกฝน โดยการชูมือขึ้นไปบนท้องฟ้า แต่น้ำจากมือของเธอก็ระเหยหายไปในอากาศอย่างไร้ร่องรอย ลีลาเดินเข้าไปหาพวกเขาอย่างระมัดระวัง เธอเล่าเรื่องไข่ชีวิตที่ถูกปีศาจกินวิญญาณขโมยไป และความเชื่อที่ว่าไข่ชีวิตจะนำพรกลับคืนมา และฟื้นคืนชีวิตให้กับทุกสรรพสิ่ง วิญญาณทั้งสองมองลีลาด้วยความแปลกใจ และแววตาแห่งความหวังที่เริ่มจุดประกายขึ้น ลีลามองสร้อยคอหอยเบี้ยของเธอ มันเปล่งแสงแรงขึ้น และส่องสว่างนำทางเธอไปอย่างชัดเจน ราวกับกำลังบอกว่า เธอไม่ได้อยู่คนเดียว และมีพลังแห่งบรรพบุรุษคอยคุ้มครอง เธอตัดสินใจมุ่งหน้าสู่ถ้ำแห่งความมืดทันที
ลีลาเดินทางมาถึงปากถ้ำแห่งความมืด บรรยากาศรอบๆถ้ำเต็มไปด้วยพลังงานด้านลบที่มองไม่เห็น แต่มันหนาวเย็นและน่าสะพรึงกลัว ต้นไม้รอบๆถ้ำเหี่ยวเฉาตายสนิท ผิวดินแห้งผากเป็นสีเทา ราวกับทุกชีวิตถูกดูดกลืนไปหมดสิ้น หินผาสีดำทะมึนของปากถ้ำดูน่ากลัวราวกับขากรรไกรของสัตว์ประหลาดที่อ้าค้างอยู่ ลีลาสูดหายใจลึกๆ พยายามรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มีอยู่ในตัวเธอ และก้าวเข้าไปในถ้ำ ภายในถ้ำมืดสนิท เธอต้องใช้แสงจากสร้อยคอหอยเบี้ยนำทางไป เถาวัลย์พิษสีดำห้อยระยงระยางจากเพดาน ส่งกลิ่นเหม็นอับชื้นและน่ารังเกียจ เสียงปีศาจตัวเล็กๆ รูปร่างคล้ายค้างคาวบินไปมา ส่งเสียงหวีดหวิวชวนขนลุก ราวกับเสียงกระซิบของปีศาจจากนรก ลีลาเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ อย่างระมัดระวัง เธอหลบหลีกเถาวัลย์พิษที่แกว่งไกวไปมา และพยายามไม่ส่งเสียงดัง เพื่อไม่ให้ปีศาจตัวเล็กๆ เหล่านั้นสังเกตเห็น จนมาถึงห้องโถงขนาดใหญ่ที่อยู่ใจกลางถ้ำ แสงสีแดงสลัวๆจากดวงตาของปีศาจกินวิญญาณส่องเป็นจุดๆอยู่ในความมืด ใจกลางห้องโถงมีแท่นหินขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยลวดลายอันน่ากลัว และบนแท่นนั้นคือ ไข่ชีวิต ที่กำลังส่องแสงสีฟ้าจางๆ อย่างอ่อนแรง ราวกับเทียนที่กำลังจะดับ รอบๆไข่มีปีศาจกินวิญญาณหลายตัวกำลังดูดกลืนพลังงานจากไข่อย่างช้าๆ ทำให้ไข่ชีวิตเริ่มหมองคล้ำ และพลังลดน้อยลงเรื่อยๆ ปีศาจกินวิญญาณตัวหัวหน้า รูปร่างใหญ่ที่สุดและน่ากลัวที่สุด มันมีปีกขาดวิ่น ดวงตาเป็นสีแดงฉาน เปล่งประกายความชั่วร้าย มันหันมามองลีลาด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความกระหายวิญญาณ
ลีลากลัวจนตัวสั่น หัวใจของเธอเต้นรัวอยู่ในอก ราวกับจะหลุดออกมา แต่เธอนึกถึงใบหน้าของพ่อ ป้าอายูบา และชาวบ้านที่กำลังสิ้นหวัง ความกลัวจึงถูกแทนที่ด้วยความมุ่งมั่นอันแรงกล้า เธอชูสร้อยคอหอยเบี้ยขึ้นอย่างมั่นใจ แสงสีฟ้าจากหอยเบี้ยส่องสว่างจ้าขึ้นมาทันที พลังจากสร้อยคอพุ่งเข้าใส่ปีศาจกินวิญญาณ ทำให้พวกมันส่งเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด และพยายามถอยห่างออกไปชั่วขณะ แต่ปีศาจตัวหัวหน้าไม่ได้สะทกสะท้านกับพลังเพียงเล็กน้อยเช่นนั้น มันส่งเสียงคำรามอย่างเกรี้ยวกราด และพุ่งเข้าใส่ลีลาด้วยความเร็วสูง ปีกของมันกระพืออย่างรุนแรง สร้างลมกระโชกแรง ลีลาพยายามวิ่งหนีและหลบหลีกการโจมตีอันรวดเร็วของมันไปทั่วห้องโถง แสงจากสร้อยคอหอยเบี้ยที่เปล่งออกมานั้น เหมือนจะทำให้ปีศาจกินวิญญาณชะงักได้เล็กน้อย และทำให้พลังของมันอ่อนลง แต่ก็ไม่สามารถทำอันตรายพวกมันได้ จิโอวานนี่วิ่งไปหลบหลังแท่นหิน เธอนึกถึงคำพูดของป้าอายูบาที่ว่า ไข่ชีวิตเป็นไข่ที่ได้รับพรจากบาธาลา และความเชื่อโบราณที่ว่า กินไข่ชีวิตจะได้รับพรจากบาธาลา มอบชีวิตที่ยืนยาวและป้องกันสิ่งชั่วร้าย เธอเหลือบไปเห็นมีดพกเล็กๆที่พ่อให้ไว้ติดตัว เพื่อใช้ในการเดินทางและป้องกันตัว มันเป็นมีดสั้นเก่าที่ลับคมกริบ เธอรู้แล้วว่าต้องทำอะไร ความคิดหนึ่งแวบเข้ามาในหัวของเธอ มันอาจจะเป็นทางออกเดียวที่จะช่วยหมู่บ้านและป่าได้
ลีลาตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยว ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นที่ไม่เคยมีมาก่อน เธอสูดหายใจลึกๆ และพุ่งตรงออกไปจากที่ซ่อน มุ่งหน้าไปที่แท่นหิน พยายามคว้าไข่ชีวิตมาให้ได้ ปีศาจกินวิญญาณตัวหัวหน้าเห็นดังนั้นก็โกรธจัด มันส่งเสียงคำรามกึกก้องจนถ้ำสั่นสะเทือน และพุ่งตัวเข้ามากะจะตะครุบลีลาให้ตายคามือ แต่ลีลาไวกว่า เธอคว้าไข่ชีวิตมาได้สำเร็จในเสี้ยววินาที ก่อนที่กรงเล็บของปีศาจจะมาถึงตัวเธอ ทันใดนั้น แสงสีฟ้าจากไข่ก็ส่องสว่างจ้าขึ้นมาทันที มันสว่างเจิดจ้าจนปีศาจกินวิญญาณทุกตัวต้องหรี่ตา และส่งเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด พลังงานสีดำที่ห่อหุ้มพวกมันเริ่มสั่นไหวและจางลง ลีลาไม่รอช้า เธอรู้ว่านี่คือโอกาสเดียว เธอใช้มีดพกที่เตรียมมา กระเทาะเปลือกไข่ชีวิตออกอย่างระมัดระวัง แม้จะรู้ว่าไม่มีใครบริโภคไข่ชีวิตอีกแล้วหลังจากคำเตือนของบรรพบุรุษ แต่สถานการณ์นี้บีบบังคับให้เธอต้องทำอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อเปลือกไข่เปิดออก ลีลาพบว่าภายในมีตัวอ่อนเป็ดที่สมบูรณ์แบบ แสงสีฟ้าอ่อนๆเปล่งออกมาจากตัวอ่อนนั้น เธอมองดูมันด้วยความทึ่งและความกล้าหาญ ก่อนจะตัดสินใจกลืนกินตัวอ่อนนั้นลงไป ทันทีที่ไข่ชีวิตเข้าไปในร่างกาย พลังอันมหาศาลก็ไหลเวียนเข้ามาในตัวลีลาอย่างรุนแรง ราวกับสายฟ้าสีฟ้าที่แล่นไปทั่วทุกอณูของร่างกาย ผิวของเธอเปล่งประกายสีฟ้าอ่อนๆ ดวงตาของเธอกลายเป็นสีฟ้าเปล่งประกาย สร้อยคอหอยเบี้ยของเธอก็ส่องแสงจ้าขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า จนแสงสีฟ้าสว่างวาบไปทั่วทั้งถ้ำ พลังแห่งบาธาลาได้ตื่นขึ้นภายในตัวเธอแล้ว ลีลาชูมือขึ้น พลังงานสีฟ้าบริสุทธิ์พุ่งออกมาจากร่างกายของเธอเข้าใส่ปีศาจกินวิญญาณอย่างรุนแรง พวกมันกรีดร้องด้วยความทรมานอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน พลังงานสีดำของพวกมันเริ่มสลายไปอย่างรวดเร็ว ตัวของพวกมันเริ่มแตกสลายกลายเป็นเถ้าธุลีสีดำหายไปในอากาศราวกับคนไฟที่ถูกพัดไปโดยลม
ปีศาจกินวิญญาณตัวหัวหน้าพยายามจะต่อสู้กับพลังอันมหาศาลนี้ แต่มันก็ทานพลังของลีลาไม่ไหว มันส่งเสียงกรีดร้องครั้งสุดท้ายที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความเครียดแค้น ก่อนที่ร่างอันน่ากลัวของมันจะสลายหายไปในความมืดมิด เหลือไว้เพียงความเงียบงันที่เข้ามาแทนที่เสียงคำรามและเสียงกรีดร้อง
พลังของลีลาไม่ได้ทำลายล้าง แต่เป็นการฟื้นฟู เมื่อปีศาจกินวิญญาณหายไป พลังสีฟ้าบริสุทธิ์จากลีลาแผ่กระจายออกไปทั่วป่าต้องห้ามอย่างรวดเร็ว ต้นไม้ที่เหี่ยวเฉา เริ่มกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งอย่างน่าอัศจรรย์ ใบไม้สีเขียวสดผลิออกมาจากกิ่งก้านที่เคยแห้งแล้ง ดอกไม้ป่าเริ่มบานสะพรั่ง ส่งกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วป่า ผืนดินที่เคยแห้งผาก บัดนี้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง
ลากันและอายุบา พร้อมด้วยชาวบ้านคนอื่นๆ กำลังยืนมองสายฝนที่โปรยปรายลงมาด้วยความดีใจและซาบซึ้งใจ รอยยิ้มกลับคืนสู่ใบหน้าของทุกคน เสียงหัวเราะของเด็กๆ เริ่มดังขึ้นอีกครั้ง พวกเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในป่า แต่พวกเขารู้ว่า ฝนกลับมาแล้ว และนั่นคือปาฏิหาริย์ที่พวกเขาต่างรอคอย ลีลาเดินออกมาจากป่า ร่างกายของเธอเปียกปอนไปด้วยสายฝน ดวงตาของเธอเปล่งประกายด้วยความหวัง และความสุขที่ได้เห็นหมู่บ้านฟื้นคืนชีพ เธอเดินตรงไปหาพ่อ และป้าอายุบา ที่กำลังยืนท่ามกลางสายฝน พร้อมด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความสุขและโล่งใจ ลากันเห็นลีลา เขาวิ่งเข้ามากอดลูกสาวอย่างแน่นหนา น้ำตาแห่งความสุขไหลอาบแก้ม เขากอดเธอแน่น ราวกับไม่อยากปล่อยให้เธอจากไปไหนอีก อายูบามองลีลาด้วยสายตาที่เข้าใจลึกซึ้ง เธอเห็นประกายบางอย่างในดวงตาของหลานสาว เธอรู้ว่า ลีลาได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ไปแล้ว และได้ปลุกพลังที่แท้จริงของบาธาลาขึ้นมา เพื่อช่วยหมู่บ้านและผืนป่าให้กลับคืนมา
หลายเดือนผ่านไป หมู่บ้านกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง นาข้าวเขียวขจีทอดตัวยาวสุดลูกหูลูกตา ลมพัดรวงข้าวปลิวไสวไปมา ปลาในแม่น้ำอุดมสมบูรณ์ ทุกคนต่างมีความสุข และใช้ชีวิตอย่างสงบสุข เสียงหัวเราะและเสียงเพลงกลับมาดังก้องทั่วหมู่บ้านอีกครั้ง ลีลานั่งอยู่ริมแม่น้ำ มองดูเด็กๆวิ่งเล่น และช่วยพ่อแม่ทำงานอย่างมีความสุข เธอรู้ว่า เธอได้ทำอะไรลงไป เธอคือผู้ได้รับพรจากบาธาลา พรที่ไม่ได้หมายถึงเพียงชีวิตที่ยืนยาว แต่หมายถึงพลังที่จะปกป้องหมู่บ้าน และผืนป่าให้คงอยู่ตลอดไป พลังที่เกิดจากความกล้าหาญและความรักอันบริสุทธิ์ของเธอ เธอสัมผัสสร้อยคอหอยเบี้ยของเธอเบาๆ มันยังคงเปล่งแสงแวววาวราวกับมีชีวิต เตือนใจถึงการผจญภัยอันน่าอัศจรรย์ และความเชื่อที่ว่า ไข่ชีวิต ไม่ได้เป็นแค่เครื่องเซ่นไหว้ แต่มันคือหัวใจที่เต้นรัวของเทพเจ้า ที่พร้อมจะมอบพรให้แก่ผู้ที่กล้าหาญและมีใจบริสุทธิ์ ตราบใดที่ผู้คนยังคงศรัทธาและปกป้องธรรมชาติ บาธาลาจะยังคงคุ้มครองพวกเขาเสมอ